ต้องมีรู้แน่ๆเลย แสงแห่งความหวัง ความสุขอะไรนั่นข้าไม่เคยรู้จักเลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาน้องฟูจังและพี่เบลดไปทัวร์ลง Yanqing ครับ ทีมในวันนี้นะครับจะเป็นพี่เบลดในการทำ damage หลักนะครับ ตัวอนุรักษ์จะเป็นฟูจัง เพิ่มเติมสายประสาน 2 ตัว Bronyr กับ Tingyun ครับ
จงแสดงความกล้าออกมา
สำหรับน้องฟูจังนะครับผมเพิ่งได้มาเมื่อ
คนสวยเองค่ะ
2 วันก่อน พร้อมกับ light cone ประจำตัวยังปั้นได้ไม่เต็ม max นะครับลองมาดูกันว่าน้องจะยืนไหวหรือเปล่านะครับ
คนสวยเองค่ะ
ต้องขอคำชี้แนะจากผู้แข็งแกร่งสักหน่อยแล้ว
ดาบเล่มนี้ จะไล่ล่า
แปลกจังเลย แปลกจังเลย
เปล่าประโยชน์
จงแสดงความกล้าออกมา
ใจเย็นแล้วก็คุยกันดีกว่านะ โป้ปดเมื่อปะคน บัดดลกลายเป็นจริง
ความแค้นนี้จะไล่ล่า
จงแสดงความกล้าออกมา จงทะยานออกไป รับมือย่างสจิ
แปลกจังเลย แปลกจังเลย บอกแล้วไงว่าจะปกป้องนะหากนั่นคือประสงค์ของราชาแล้วก็ เอนุมา เอลิส
เราจะช่วงชิงสิ่งที่สูญเสียไป ต้องกำจัดให้สิ้น
ความแค้นนี้จะไล่ล่า
เหล่าดาบเอ๋ย จงแสดงความกล้าออกมา
ดาบเล่มนี้ จะไล่ล่า
หมื่นดาบร่วงโรย
โป้ปดเมื่อปักคน บัดดลกลายเป็นจริง
จงแสดงความกล้าออกมา
เปล่าประโยชน์ ดาบเล่มนี้ จะไล่ล่า
แปลกจังเลย แปลกจังเลย
เอ้ย โอ้ย
ถ้าชอบคอนเทนต์ของผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ
ไฟที่ร้อนแรง
ยังทนกว่าไปจะรักโลกใบนี้เพียงเธอยิ้มมายังเปล่งประกาย